สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 7 ครับ ค่ำๆ ครับ ลูกค้าเพิ่นมาจากสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาเอาข่าอยู่อำเภอนาเยียครับพี่น้อง นี่แหละครับ เพิ่นเอาสี่กอให้ได้ผู้ครับ เพิ่นก็มาเบิ่งนำพร้อม อันที่จริงแล้วก็ส่งมันก็บ่ยาก มันก็บ่ได้สิ้นเปลือง ก็ประหยัดลงไปอีกครับ ครับ อันนี้หนึ่งกอ สองกอ นี่แหละครับ แต่ละกอเอาขึ้นมาก็สินี่ซ้ำนี่แหละครับ เอาขึ้นมาหมดกอแบบนี้แหละครับ แต่ว่าคันเฮาพอเอาขึ้นมาแล้ว พอเฮาตีดินออกจักหน่อย มันก็แยกของมันเองเด้ครับ ข่านี่มันบ่ได้ใส่มีด บ่ได้ใส่เสียมสับ แยกเป็นหลุมเด้ครับ มันสิแยกเป็นลายไผลายมัน คือจั่งตัวนี้มันก็แยกของมันเองแหละครับนี่ ครับ แยกเป็นลาย อันนี้คือหนึ่งหลุมครับพี่น้อง หลุม ครับ นะครับ ก็สิได้อยู่แล้วครับ 80 หลุม 70 80 หลุมกันสี่กองสิครับ สวัสดีครับพ่อลุง
ครับผม สวัสดีครับ
โอ้ อยู่บ้านใดก่อนครับ
โอ้ เจ้าได้ไหม มาแต่พุ้นล่ะครับ เวียงสุภูมิ สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดพุ้นบ่
ครับผม
มาฮอดค่ำพอดีเนาะ โอ้ ก็มาตอนบ่าย
ไกลครับ ไกลเนี่ย
<laughs> จากนี้ไป จากนี้ไปจักโลก่อนนะ
ประมาณ 100 บ่ต้องว่า 107 โอ้ย ตีไป 200 โลด
200 โลดเนาะ
แม่น
แต่คันเมียบ้านผม เมียสารคามพุ้นก็ 200 กว่า ครับ เมียเชียงยืน
ครับ
200 กว่า บ้านผมเลยสารคามไปอีกเด้ ครับ บ่แม่นว่ามาเอาเมียอยู่พี้เด้ มาขายข่าซื่อๆ <laughs> ขายข่าซื่อๆ นี่แหละครับ คือเพิ่นก็อยากมาเบิ่งนำพร้อมว่ามันเป็นจั่งใด บ่แม่นตั๋วกันบ่แล้วว่า
เคยปลูกเนาะ ต้องมาเบิ่งนำเพิ่น
เอาขึ้นมาแล้วก็งามอยู่เนาะ
ครับผม
แม่นบ่ครับ ถืกใจอยู่ดอก
โอ้ ถืกใจ
ครับ ถืกใจครับ ถืกใจอยู่ดอกครับ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ
เพิ่นให้ดีตัว มาฮอดสวนเพิ่นก็
ก็
แถม
แถมนำพร้อม
แจกเทิงแถมพี่น้อง มาเยี่ยมมายามพะนะ
คันแม่นผู้หญิงมาให้ฟรีให้ได้บุ
บอกวิธีพร้อม
ได้ยินบ่ คันแม่นผู้สาวมามันให้ฟรีผมว่า
โอ้ย มันเป็นกระเทยบ่วะเนี่ย
ครับ แล้วก็เหลือหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง เหลือหลายเติบอยู่ครับ เพิ่นฮ้องมัน
โอ้ย มาเอา
ถ้าสิเอาไปปลูกก็ คือว่าหมดสวนนี่ก็มีอีกสวนใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ มันมีหลายสวนอยู่ครับที่เอาไว้ ผมปลูกไว้ก็ได้ครับ อันนี้คืออีกสวนหนึ่งก็ออกมาหลายเติบแล้วครับพุ้นล่ะ แต่ก่อน เดี๋ยวนี้ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 200 200 ได้อยู่ครับ 200 กอครับ อันนี้สิเอาเมียเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม แม่น
บ่ได้พักไสตัว
บ่ครับผม บ่
แม่นบ่ อย่าตั๋วพี่ตั๋วน้อง คนเห็นทั่วโลกเลย
บ่ทันเอาคอก เข้าคอกอยู่เลยนี่ ปัญหามันเลยนี่
ครับ อันนี้ก็สิเอาขึ้นรถเลยครับ ขึ้นรถไปเลย นะครับ
งัวก็บ่ทันเอาเข้าคอกอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาขึ้นให้ดอกครับ บ่ต้องไป
อยากมาเห็นเพิ่นปลูก บ่ทันเจ้าของก็
เห็นแต่ในคลิป
ปลูกบ่เป็นแม่น
เห็นแต่ในคลิปวิดีโอว่าเป็นหยังคืองามแท้ว่าติ
แม่น
ครับ สูงเต็มที่ก็พุ่นเด้อครับพี่น้องสูงเต็มที่ก็คือ มันสิได้อยู่3 เมตรอย่างต่ำก็คือ2 เมตรครึ่งครับ อันนี้ก็2 เมตรถ้าว่าค่าเดี๋ยวค่าอยู่นี่มันก็ได้อายุปีครับพี่น้องอายุปี
โอ้งาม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 
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่าไปปลูกเนาะครับ โทรเข้ามาครับหรือว่าไลน์เข้ามาก็ได้ add ไลน์เข้ามาก็ได้ 0630244651 ครับพี่น้อง 0630244651 ครับ30 หลุมปลูก 1,000 นะครับเด้อมีเก็บปลายทางครับ มีเก็บปลายทาง30 หลุม มีเก็บปลายทางให้กับพี่กับน้อง โทรถามเบิ่งซะก่อน ขอแต่ว่าให้มีน้ำ การปลูกนี่ครับขอแต่ว่าให้มีน้ำ ให้มีน้ำ อย่าให้มันขาดน้ำครับแต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิหดเช้าหดแลงคือจังหดผักชีผักกาดเด้ครับ สองมื้อเฮาจังหดเทื่อนึงแต่ว่าให้หลายๆเลยคันหน้าแล้งหน้าแห้งจังซี่หน้าหนาวจังซี่เฮาให้เทื่อละหลายๆเลยก็ได้ครับให้มันซุ่มอยู่ตลอดคันมีฟางมีเฟียงกบ แต่ว่าขอแต่ว่าอย่าให้มีไก่เด้อล่ะครับ ถ้ามีไก่นี่ก็เป็นปัญหาอีกล่ะคันเฮาเฟียงกบมันสิเข้าไปเคลียร์ ครับต้อง ล้อมไก่ดีๆ อันที่จริงอันที่ดีอันถ้าอยากให้ดีอีหลีก็มีแกบครับดีหลาย ขี้งัวขี้ควายใส่ลงไปงามไว้ก่อใหญ่ไว้ใช่ครับ
แกบดำครบได้บ่ แกบดำ แกบภูเขาเผา
แกบหยังก็ได้ครับนั่นแหละครับแกบดำก็ยิ่งดีเพราะมันเป็นปุ๋ยให้ครับ ปุ๋ยละคุ้มหญ้าพร้อมครับ
อืม ครับครับ
มันสิคุ้มหญ้าคุ้มหญ้านำพร้อม
อืมอืม
ดูนะครับ งามหลายพี่น้อง โอ้ยคันแม่นผู้สาวว่าที่บ่มีหม่องทิ่มทิ่มแต่เกือบฟองน้ำผมว่า <laughs> บ่มีหม่องทิ่มคันแม่นผู้สาวนี่ติ ทิ่มแนวเดียวคือเกือบฟองน้ำนอกนั้นกินได้หมด
อืม
พู้นล่ะครับ คุณพ่อลุงย่างเข้าไปพุ่น นะครับ อันนี้ก็มันก็สิบ่เสมอกันไปได้เพราะว่า บ่ได้ปลูกพร้อมกันเด้ครับอันอยู่กลางๆน้อยๆมัน อันปลูกคนละรุ่นเพราะมันว่างก็เอามาปลูกหมู่นี้ก็ปลูก นี่ครับ ซุมนี้ก็พอเป็นพันธุ์ได้แล้วจังซี่ครับอันนั้นสิก็บ่ทันได้ได้เด้อครับที่เห็นอยู่อันที่เห็นแห้งๆจังซี่บ่แม่นข่าตายเด้อครับพี่น้องมันสิไปตามอายุเพราะว่าข่าสวนนี่บ่ได้แต่งมันสิบ่ได้แต่งเด้อครับ บ่ได้ตัดออกเลยอันซุ่ม ลำเก่าลำแก่ลำเหลืองๆสิปล่อยให้มันเฉามันเหี่ยวมันตายของมันเองเพราะว่ามันบ่ได้สับหน่อกินเนาะครับบ่ได้สับหน่อขายสวนนี่คือว่าเฮาปลูกไว้แต่เฮ็ดพันธุ์โดยเฉพาะครับพี่น้อง เฮ็ดพันธุ์โดยเฉพาะนี่แหละครับระยะห่างก็คือเมตรครึ่งครับพี่น้องระยะห่างมาตรฐาน เมตรครึ่ง แต่ว่าคันเฮาปลูกก็บ่ต้องขุดลงลึกนะครับพี่น้องบ่ต้องขุดลงลึก ให้มันได้จัก แค่10 เซนก็พอครับ อย่างลึกอีหลีก็15 เซนก็ได้ ถ้าเฮาขุดลงลึกหลายจังซี่ก็ มันสินั่นเห็นหน่อ มันสินั่นเห็นหน่อหลายมันก็ตกใจกัน เฮาปลูกใหม่ๆ แต่ว่าอันที่จริงแล้ว ว่าจั่งใดก็บ่ตายครับ เอาลงหลุมแล้วครับ ติด 1000% ครับพี่น้อง ติด 1000% ยังหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง ยังหลายเติบอยู่ครับ 300 พุ้นละครับพี่น้อง สวนข่าเกษตรแดงใหญ่ โทรเข้ามาเด้อครับพี่น้อง 0630244651 0630244651 ครับพี่น้อง หม่องนี้ก็วาง ปลูกหลังหมู่ ปลูกรุ่นหมู่ครับพี่น้อง อันนี้นะครับ ข้างในก็มีแต่กอใหญ่ๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ครับ ครับ บ่แม่นขี้ร้ายเด้อครับ ก้นขึ้นมาก็งาม จั่งพี่น้องเห็นนั่นแหละครับ ตึ๊ดๆ นี่แหละคือพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับพี่น้อง สนใจก็โทรเข้ามาได้ครับพี่น้อง 0630244651 0630244651 ครับพี่น้อง เบิ่งหน่อเด้อครับพี่น้อง ผมสิให้เบิ่ง พาเบิ่งหน่อพุ้นล่ะครับ กำลังแตกขึ้นมา หน่อนี่ครับ ยามหน้าหนาวหน้าแล้งนี่เลยครับ คันเฮาอยากได้หน่อดีครับ แต่ว่าหน้าฝนอีหลีก็บ่แม่นว่าหน้าฝนสิหน่อสิแตกดีเด้อครับพี่น้อง หน้าที่แตกหน่อดีคือหน้าแล้ง หน้าหนาวเริ่มไปตั้งแต่หน้าหนาวนี่ครับ คันขาดฝนแล้วก็คือมันสิแทงหน่อขึ้นมาเลยครับ ข่านี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ พุ้นล่ะครับ มันสิแทงหน่อ แทงหน่อขึ้นมาเลย ขออย่างเดียวคือเฮาอย่าให้มันแห้ง แห้งหลายก็บ่แทงหน่อ แต่ว่าให้ตายบ่ตายเด้อครับข่าน่ะ เพียงแต่ว่าเฮาอยากได้หน่อ คือว่าข่านี่เฮาปลูกกินหน่ออยู่แล้วครับ ปลูกเอาหน่ออยู่แล้วพุ้นล่ะครับ มันสิแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้ครับ ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง บัดนี้ปุ๋ยก็คือปุ๋ยสูตร 15 ถ้าข่าใหญ่ส่ำนี้แล้วก็ปุ๋ยสูตร 15 อย่าใส่ปุ๋ยยูเรียเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันบ่เป็นหยัง ข่าแต่เฮาสิเลี้ยงหน่อเลี้ยงหยังก็ปุ๋ยสูตร 15 กับขี้งัวขี้ควายผสมกันครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับ ครับ พุ้นล่ะครับ หน่อ โอ้ย เบิ่งเอาโลดครับ แต่ละกอครับ นี่แหละครับ ข่าสี่กอนี่ครับ ปลูกได้อยู่ดอกครับ ประมาณจักบ่ต่ำกว่า 70 หลุมครับ อย่างต่ำก็ 70 หลุมได้ครับ หรือว่ากว่านั้นก็บ่ฮู้จักครับ แต่ว่ามีแต่กอใหญ่ๆ ให้ปลูกกอ ปลูกห่างๆ จักหน่อยเด้อครับเด้อ 70 80 หลุมนี่ ใช้พื้นที่นี่ เกือบสิงานพุ่นเด้ครับ คันระยะห่างเมตรครึ่งสิครับ นี่แหละครับ แต่ละหลุม เอามาเบิ่งดู พ่อใหญ่จ้อยครับ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งก็ดู แต่ละหลุมนั่นครับ ต้องมีตุ่มมีตา อันผมส่งให้พี่น้องก็ต้องมีตุ่มมีตาแบบนี้เลยครับ ต้องมีตุ่มแบบนี้ครับ ที่ส่งให้ครับ ครับ พูดแล้วครับ
อันนี้หลุมหนึ่งมาหัวหน้า
ครับ หลุมหนึ่ง ส่ำนั้นหลุมหนึ่งครับ พ่ออย่าใส่หลาย อย่าสิคิดว่ามันสิ คือใส่หน่อยแท้มันสิกว่านี้ บ่แม่นเด้ครับ คาเวลามันแตกหน่อ มันสิแตกขึ้นมาเลยเด้ครับ มันสิแตกขึ้นมาเลยครับ แตก ส่วนพี่ส่วนน้องแตกขึ้นมาว่าเถอะไป
เลขบัญชี
ครับ
ของสี่แยกไฟแดงหั่น
เอาปิดคลิปจะบาทก่อน เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆพ่อลุง ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
ครับ